สวัสดีนะคะทุกคน EP นี้ก็จะเป็น EP แรกเกี่ยวกับ การเที่ยวเกาะเจจูของประเทศเกาหลีใต้นะคะ โอ้โห พูด คือแค่เปิดคลิปมาดูบรรยากาศซะก่อน ก็คือโอ้โห สวยมาก ภูเขาที่ทุกคนเห็นเนี่ย ก็คือเป็นภูเขาฮัลลาซานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปได้ขึ้นไปบนเขานี้ไปเล่นหิมะกันตอนช่วงท้ายคลิปเนาะ ยังไงก็อยากจะให้ลองดูกันจนจบคลิปเลย เพราะว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้นานอะไรมาก EP แรกนะก็จะเป็น บรรยากาศเล็กๆน้อยๆเรา ด้วยความที่มันเป็นวันแรกอะเนาะเราก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายอะไรมาก เพราะว่าตอนนั้นอะโอ้โหพอไปถึงแล้วมันต้องแบบ ต้องสัมผัส กับ บรรยากาศที่อยู่ณตอนนั้นจริงๆ ดูทุกคน แล้วตอนนี้คือจุดตรงนี้เขาเรียกว่าถ้าจำไม่ผิดนะประภาคารม้าแดงม้าขาวนะ ก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะที่ต้องมาเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ซีรีส์ของเกาหลีเนี่ยเขานิยมมาถ่ายกัน โอเค เราลองไปฟังเสียงของเพื่อนเราดูว่าเขาอยากจะพูดอะไรนะ
ตอนนี้ก็คือ
เออสวยมากอ่ะพูดไป
6 องศา ขนาดแดดแบบนี้ยัง 6 องศาเลยนะบรรยากาศที่เกาหลีมา
จริงเหรอ6 องศาเหรอ
ใช่ ก็วันก่อนเพิ่งจะมีอากาศเลวร้ายผ่านไปแต่วันนี้ดีขึ้นนิดหน่อย วันนี้ 6 องศา
ไม่เกริ่นไม่ได้เลยคือคนนี้ก็คือเพื่อนของเราเองนะที่ชื่อมิวมิวเนี่ยก็คือเป็นคนที่เขาจัดแจง เรื่องทัวร์เรื่องการเที่ยวเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับทริปนี้เลยต้องขอบคุณเขาจริงๆเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อิงได้ไปเที่ยวที่นี่ต้องขอบคุณมิวมากๆเพื่อนสุดที่รักของเราเลยขอบคุณมากๆนะแล้วก็ขอบคุณที่ support ขอบคุณทุกๆอย่างเลยไม่รู้จะขอบคุณยังไงอะต่อนี่ ก็คือว่าเราอะพยายามจะ ถ่ายบรรยากาศให้เห็น ได้เยอะมากที่สุดอะอย่างเรืออันเนี้ยที่ทุกคนกำลังเห็นกันอยู่นะคะ ก็คือว่าเป็นเรือของชาวประมงที่เขาเอาไว้อะออกไปจับปลาจริงๆ แล้วโอ้โหอยากจะ proud to present มากดูในเรือเขานะ คือไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหม แต่คือที่อิงไปสัมผัสไปดูมาคือแบบเรือเขาสะอาดมากๆ สะอาดแบบว่าสะอาดถึงขั้นที่แบบพื้นเรือเนี่ยสามารถนอนได้เลย ไม่โอเวอร์ ไม่เกินจริง อันนี้คือพูดจริงๆ มันสะอาดถึงขั้นนั้นน่ะ แล้วก็พยายามจะถ่ายบรรยากาศอะไร คือไม่ได้ต้องขอโทษด้วยจริงๆ EP แรกนะไม่ได้ถ่ายภาพอะไรเยอะ แต่รับรองว่า EP จะถัดไปเกี่ยวกับเกาหลีเนี่ย เกาะเจจูเนี่ย เป็นเกาะที่แบบว่าได้รับมรดกของโลกเลยนะ และยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันเลยว่า EP ถัดไปน่ะเราจะได้แบบ บรรยากาศแบบเต็มๆแน่นอน อันนี้แค่เซิร์ฟเรียกน้ำย่อย EP แรกนะ แล้วเดี๋ยว เราจะให้ดูบรรยากาศตอนที่เราขึ้นไปเล่นหิมะที่ภูเขาฮัลลาซาน ยังไงก็คลิปนี้ขอบคุณและฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ย เราจะมีเกาะเจจูแบบเต็มๆแน่นอน
อันนี้ก็คือ คนจริง ไม่ใช่ตัวแสดงแทน ล้มจริง เจ็บจริง
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเล่นหิมะสนุกมากเป็นเด็กไปเลย คือจริงๆถามว่ามันหนาวไหมมันหนาวนะ แต่ด้วยความที่ว่ามันมี safety เกี่ยวกับ ชุดกันหนาวถุงมือถุงเท้า คือมันช่วย safety เรื่องความหนาวได้ดีแล้วเราก็เลยสามารถเล่นได้โดยที่มันไม่ได้หนาวแบบทรมานขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดใส่รองเท้าไปแล้วมีหิมะเข้าไปในรองเท้าเนี่ยแล้วแช่อยู่กับมันนานๆเนี่ยโอเค อันเนี้ยหนาวแล้วอันนี้ต้องหนาวก็เลยจำเป็นจะต้องเอาน้ำแข็งออกก่อน
เดินง่ายไหมอิง หรอ แล้วทางดีๆไม่ได้ต้องชวนเพื่อนมา <laughs> เดินชิวๆใช่ไหม
โอ้ยมึง
ไม่ลำบากแน่นะวิ
กูรู้แล้ว มึงต้องไปนั่งตรงนั้น แล้วกูจะได้มุมนี้ กูเห็นแล้ว
รอ
กูจินตนาการภาพออกแล้วเนี่ย มึงไปนั่ง